ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท ปริยัติ การศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ปริยัติเปรียบเสมือนแผนที่นำทางหรือคู่มือการเดินทางในเส้นทางแห่งการดับทุกข์ การศึกษาปริยัติจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะช่วยให้เรารู้จักเป้าหมาย ทำให้เราทราบว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมคืออะไร เช่นการดับทุกข์ การหลุดพ้น การบรรลุพระนิพพาน เข้าใจเส้นทาง ช่วยให้เราเข้าใจหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆ ที่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย เช่นอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด ศีล สมาธิ ปัญญา ป้องกันความเข้าใจผิด ช่วยให้เราไม่หลงทางไปปฏิบัติในสิ่งที่ผิด หรือไม่ใช่หนทางที่แท้จริง สร้างศรัทธาและปัญญา การศึกษาอย่างถูกต้องจะช่วยเสริมสร้างศรัทธาที่ตั้งอยู่บนปัญญา ทำให้เรามีความเชื่อมั่น และเห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรม ลักษณะของการศึกษาปริยัติ การฟัง การฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ผู้รู้หรือการฟังเทศน์ การอ่าน การอ่านพระไตรปิฎก อรรถกถา ฎีกา หรือหนังสือธรรมะต่างๆ การทรงจำ การจดจำบทพระธรรมคำสอน หรือหลักการที่สำคัญ การสอบถาม การซักถามข้อสงสัยกับผู้รู้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจน การศึกษาเปรียบเทียบ การพิจารณาและทำความเข้าใจในหลักธรรมต่างๆ อย่างรอบด้าน ปฏิบัติ การลงมือประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรม เมื่อเรามีความเข้าใจในหลักธรรมจากการศึกษาปริยัติแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การนำความรู้นั้นมาลงมือปฏิบัติจริง ปฏิบัติเปรียบเสมือนการออกเดินทางจริง ตามแผนที่ที่เราได้ศึกษามา การปฏิบัติธรรมจึงเป็นการฝึกฝนตนเองในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและพฤติกรรม การรักษาศีล การรักษากายวาจาให้สงบเรียบร้อย ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เป็นพื้นฐานสำคัญของการปฏิบัติธรรม การเจริญสมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่นสงบ และมีสติเพื่อให้จิตมีกำลังในการพิจารณาธรรม การเจริญปัญญา การใช้ปัญญาพิจารณาความจริงของโลกและชีวิตตามหลักพระธรรมคำสอน เช่น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา การเจริญเมตตากรุณา การฝึกจิตให้มีความรัก ความปรารถนาดี และความสงสารต่อเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย การให้ทาน การเสียสละแบ่งปันสิ่งของ หรือกำลังกาย กำลังใจ เพื่อลดความตระหนี่และเห็นแก่ตัว ความสำคัญของการปฏิบัติ เปลี่ยนความรู้ให้เป็นความเห็นจริง การปฏิบัติจะช่วยเปลี่ยนความรู้ทางทฤษฎี ให้กลายเป็นประสบการณ์ตรงภายในจิตใจ ขัดเกลากิเลส การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจะช่วยลดละเลิกกิเลสตัณหาอุปาทานที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ พัฒนาคุณธรรม การปฏิบัติจะช่วยเสริมสร้างคุณธรรม ความดีงาม และปัญญาให้เจริญงอกงาม นำไปสู่ผลลัพธ์ การปฏิบัติที่ถูกต้องและสม่ำเสมอเท่านั้น ที่จะนำไปสู่การบรรลุธรรมในที่สุด ปฏิเวท การบรรลุธรรม การเข้าถึงความจริงโดยประจักษ์ด้วยตนเอง ปฏิเวทคือผลลัพธ์อันเกิดจากการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เปรียบเสมือนการเดินทางถึงจุดหมายปลายทาง การบรรลุธรรมเป็นการที่ปัญญาญาณของเราพัฒนาถึงขีดสุด สามารถรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องอาศัยการบอกเล่าจากผู้อื่น ลักษณะของการบรรลุธรรม ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เข้าใจในความเป็นจริงของโลกและชีวิตอย่างแจ่มแจ้ง เช่นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน การดับทุกข์ สามารถละวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆได้ ทำให้จิตใจเป็นอิสระจากความทุกข์ ความสงบภายใน จิตใจมีความสงบสันติและความสุขอย่างแท้จริง ปัญญาญาณ เกิดปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดในธรรม การหลุดพ้น หลุดพ้นจากกิเลสและวัฏสงสาร สำหรับผู้บรรลุอรหัตผล ความสำคัญของปฏิเวท เป็นเป้าหมายสูงสุด เป็นจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา เป็นการยืนยันความถูกต้องของพระธรรม การบรรลุธรรมของผู้ปฏิบัติ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นความจริง เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นหันมาสนใจและปฏิบัติตามตาม ความสัมพันธ์ระหว่างปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท ทั้งสามส่วนนี้มีความสำคัญที่เกื้อกูล และเป็นลำดับขั้น กันอย่างแยกไม่ออก ปริยัติเป็นพื้นฐานที่สำคัญ หากไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง การปฏิบัติก็อาจจะผิดพลาดและไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่แท้จริง ปฏิบัติเป็นการนำความรู้ไปลงมือทำจริง หากมีแต่ความรู้แต่ไม่ลงมือปฏิบัติ ก็เหมือนมีแผนที่แต่ไม่ออกเดินทาง ย่อมไม่ถึงจุดหมาย ปฏิเวทเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง หากไม่มีการศึกษาและปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็ย่อมไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ดังนั้นการศึกษาปริยัติ การลงมือปฏิบัติ และการมุ่งหวังที่จะบรรลุปฏิเวท จึงเป็นกระบวนการที่ต้องดำเนินไปควบคู่กัน เพื่อให้การปฏิบัติธรรมของเรานั้นสมบูรณ์ และนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างแท้จริง